ไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าโซดาหรือป๊อป ชาวเม็กซิกันและอเมริกันเป็นสองประชากรที่บริโภคน้ำอัดลมส่วนใหญ่ในโลก มาคุยเรื่องจำนวนกัน โดยเฉลี่ยแล้วทุกๆปี ชาวเม็กซิกันหรือชาวอเมริกันหนึ่งคนจะดื่มน้ำอัดลมแก้ว สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร หกร้อยสามสิบ แก้ว นี่เกือบจะเท่าดื่มสองแก้วทุกวัน หืม ฉันต้องไม่น้อยหน้าบ้างแล้วล่ะจากนั้นเมื่อคูณด้วยผู้คนหลายล้านที่อาศัยอยู่ในสองประเทศนี้ รวมถึงเมื่อรวมกับส่วนที่เหลือของโลกที่ดื่มน้ำอัดลมด้วย ใช่แล้วความต้องการบริโภคน้ำอัดลมนั้นสูงมากเลยล่ะ และธุรกิจน้ำอัดลมก็ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วย เรื่องราวของน้ำอัดลมเริ่มต้นขึ้นในฝรั่งเศสสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บริษัทเริ่มผลิตน้ำผสมมะนาวและน้ำผึ้ง เพียง ห้า ปีต่อมา ผู้ประกอบการบางคนคิดว่าพวกเขาสามารถเติมแก๊สลงไปในน้ำนี้ได้ โดยเลียนแบบน้ำแร่ที่ดีต่อสุขภาพ เครื่องดื่มเหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และเมื่อเวลาผ่านไป ผู้ผลิตก็เริ่มเพิ่มรสชาติอื่นๆ อย่างขิง มะนาว และยาบำรุง และตอนนี้เรามีน้ำอัดลมชนิดต่างๆมากมาย เฉพาะในตลาดสหรัฐอเมริกา มีน้ำอัดลมให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ชนิด ตอนนี้ตามมาเลย ฉันจะบอกคุณถึงวิธีการทำน้ำอัดลมให้ อ๋อ แล้วคุณเคยสังเกตไหมว่าน้ำอัดลมกระป๋องกับน้ำอัดลมขวดมีรสชาติต่างกัน ฉันมีคำตอบให้คุณเหมือนกัน โดยทั่วไปแล้ว น้ำอัดลมมีส่วนผสมเพียง สาม อย่าง น้ำ น้ำเชื่อม และคาร์บอนไดออกไซด์ ความแตกต่างของน้ำอัดลมขึ้นอยู่กับน้ำเชื่อมในส่วนผสมและสัดส่วนของน้ำนั้นๆ น้ำตาลที่ใช้ในการผลิตมีหลายประเภท หนึ่งในนั้นคือฟรุกโตส และโดยพื้นฐานแล้วหมายถึงน้ำตาลผลไม้ โดยธรรมชาติแล้ว ผักผลไม้และน้ำผึ้งหลายชนิดมีน้ำตาลชนิดนี้อยู่ แต่มันยังสามารถผลิตขึ้นเพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะ โดยการปลูกอ้อย น้ำตาลจากหัวบีท และข้าวโพดผลิตภัณฑ์เหล่านี้อุดมไปด้วยฟรุกโตสเป็นพิเศษ น้ำตาลทั่วไปอีกประเภทหนึ่งที่ใช้ในน้ำอัดลมคือซูโครส ซูโครสเป็นชื่อวิทยาศาสตร์หรูสำหรับน้ำตาลที่เรารู้จักกัน มันประกอบด้วยฟรุกโตสหนึ่งโมเลกุลและกลูโคสหนึ่งโมเลกุล ในการทำน้ำเชื่อม ผู้ผลิตได้รวมน้ำตาล กรด รสชาติต่างๆ และสีต่างๆเข้าด้วยกันในสัดส่วนเฉพาะที่พวกเขารู้เท่านั้น มันเป็นความลับโดยรวมแล้วน้ำตาลคิดเป็น เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำอัดลม มันฟังดูเหมือนไม่มาก แต่มันมากนะ ปกตินั้นน้ำอัดลมกระป๋องใส่น้ำตาลประมาณ แปด ช้อนชา เนื่องจากคนอเมริกันโดยเฉลี่ยบริโภคเกือบ สอง กระป๋องทุกวัน นั่นหมายถึงน้ำตาล สิบหก ช้อนชาต่อวัน ซึ่งอาจนำไปสู่โรคอ้วน ฟันผุ และปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาหลักของน้ำอัดลมคือน้ำตาล ทุกวันนี้มีน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลมากมาย แล้วอะไรทำให้พวกมันหวานล่ะ น้ำตาลเทียมไงน้ำอัดลมไดเอทปรากฏขึ้นครั้งแรกในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยเป้าหมายคือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ตอนนี้พวกมันกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้น เครื่องดื่มเหล่านี้มีรสหวานเหมือนกับน้ำอัดลมทั่วไป แต่ไม่มีน้ำตาลหรือแคลอรี่ ถึงกระนั้นนักวิทยาศาสตร์อ้างว่า แม้ว่าเครื่องดื่มเหล่านี้จะไม่มีน้ำตาล แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นมากนะ กลับไปที่สูตรกัน ดังนั้นเราต้องการน้ำ น้ำเชื่อม และคาร์บอนไดออกไซด์ ในน้ำอัดลมนั้นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำเปล่า มันต้องทำให้บริสุทธิ์อย่างทั่วถึงเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแบคทีเรียและอนุภาคแขวนลอย อู้ น้ำคุณภาพสูงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ เพราะแบคทีเรียใดๆก็ตาม สามารถทำลายรสชาติของเครื่องดื่มได้โดยสิ้นเชิง ดังนั้นน้ำจะได้รับการทำให้สะอาด กรอง ฆ่าเชื้อ และขจัดคลอรีน จากนั้นจึงผสมน้ำเชื่อมในสัดส่วนที่พอเหมาะ และนี่เป็นอีกครั้งที่เฉพาะผู้ผลิตเท่านั้นที่รู้สัดส่วน เอาล่ะ นี่คือน้ำอัดลม แต่ยังไม่มีฟอง สำหรับตอนนี้มันเป็นแค่น้ำหวาน หากคุณเคยลองดื่มน้ำอัดลมหลังจากที่แก๊สหมด หรือที่เรียกว่าไม่มีฟอง คุณก็จะเข้าใจ ผู้ผลิตใช้คาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้ได้ฟองอากาศ มันเป็นก๊าซไม่มีสีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในชั้นบรรยากาศของเรา ก๊าซนี้ยังสามารถผลิตได้ในห้องแลบด้วย และผู้ผลิตจะใช้ก๊าซนี้สำหรับเครื่องดื่มของพวกเขา น้ำที่เป็นสีหวานๆนี้จะถูกส่งไปคาร์บอเนต โดยเป็นถังอัดแรงดันที่เติมคาร์บอนไดออกไซด์ลงในเครื่องดื่ม ทำให้เกิดฟองและความซ่า จากนั้นของเหลวจะถูกเทลงในกระป๋องหรือขวดฉันขอโชว์อะไรให้ดูหน่อย ดูสิ จริงๆแล้วดิสอลูมิเนียมนี้จะกลายเป็นกระป๋องในอนาคตล่ะ นี่คือวัสดุทั้งหมดที่จำเป็นในการทำ อลูมิเนียมจะถูกวางอยู่ระหว่างดิสรูปโดนัทสองแผ่นโดยมีรูตรงกลาง จากนั้นลูกสูบจะใช้การกดอย่างทรงพลัง เปลี่ยนจานให้เป็นถ้วยเล็กๆ ถ้วยนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าที่ต้องการเล็กน้อย ดังนั้นลูกสูบที่มีขนาดเล็กกว่าจะกดถ้วยผ่านแม่พิมพ์ปั๊มโลหะอีกอันตอนนี้ถ้วยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กกว่าและสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ยังสูงไม่พอ ในระหว่างขั้นตอนที่สาม ลูกสูบอีกอันจะดันถ้วยผ่านวงแหวนเล็ก ทำให้ผนังถ้วยนั้นบางและสูงขึ้น ต่อไปคือการทำโดมที่ด้านล่างของถ้วย ลูกสูบดันถ้วยลงบนเครื่องมือที่เป็นโดม และตัวลูกสูบเองก็มีรอยเว้าที่เข้ากัน ดังนั้นเมื่อกดลงไปก้นถ้วยก็จะมีรูปร่างเหมือนโดม รูปร่างดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากวิธีนี้จะทำให้กระป๋องทนต่อแรงดันได้มากขึ้น และน้ำอัดลมก็มีแรงดันจากภายในมาก เพราะฟองเหล่านั้น เอาละกระป๋องพร้อมใช้แล้ว เหลือแค่ตัดให้เท่าๆกัน พิมพ์โลโก้ แล้วก็ปิดด้านบน ขวดพลาสติกทำจากเกล็ดพลาสติกที่เรียกว่า พี อี ที พวกมันมักถูกผสมกับพลาสติกรีไซเคิล ส่วนผสมนี้จะเข้าไปในเครื่องฉีดที่ทำให้ร้อนและละลายเกล็ดให้เป็นของเหลวข้น จากนั้นอีกเครื่องหนึ่งจะดันของเหลวเข้าไปในแม่พิมพ์รูปทรงกระบอก พร้อมกับระบบทำความเย็น และพรีฟอร์มจะแข็งตัวทันที คุณจะได้หลอดพลาสติกใส จากนั้นจึงใส่พรีฟอร์มลงในแม่พิมพ์ที่มีรูปร่างเหมือนขวดในอนาคต และเครื่องจักรพิเศษนั้นเป่าลมด้วยแรงดันสูงเพื่อยืดพรีฟอร์มให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ จากนั้นพลาสติกจะถูกทำให้เย็นลงเพื่อล็อกรูปร่างไว้ น้ำอัดลมมีแรงดันภายใน ดังนั้นเมื่อขวดถูกเติม ของเหลวจะดันพลาสติกออกด้านนอก ทำให้ก้นขวดโค้งเล็กน้อยและไม่มั่นคง นั่นเป็นเหตุผลที่ขวดพลาสติกส่วนใหญ่ที่บรรจุน้ำอัดลมมีห้าตุ่มที่ก้นขวด พลาสติกโค้งมีความทนทานต่อแรงดันมากกว่า และแทบจะไม่เปลี่ยนรูปเลย ขวดแก้วทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ ส่วนประกอบหลักคือทรายซิลิก้า ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนผสม จากนั้นอีก สิบสอง องถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือโซดาแอช ซึ่งจำเป็นสำหรับการทำให้ทรายซิลิก้าละลายอย่างเท่าๆกัน จากนั้นหินปูนเป็นส่วนผสมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยให้แก้วมีความทนทานมากขึ้น ในการทำขวดแก้ว ขั้นแรกอุปกรณ์ที่โรงงานจะผสมวัตถุดิบที่จำเป็นทั้งหมดก่อน จากนั้นจึงอุ่นส่วนผสมให้ร้อนที่อุณหภูมิ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส และคงสภาพไว้ตลอดทั้งวัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเหล่านี้หลอมรวมกัน จะกลายเป็นของเหลวเหนียวเหนอะที่ถูกเทออกจากเครื่อง แล้วนำมาตัดเป็นชิ้นๆ โดยหนึ่งชิ้นคือหนึ่งขวดแก้ว จากนั้นแต่ละชิ้นจะเข้าแม่พิมพ์แรกที่เปลี่ยนเป็นแพริสัน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายที่มีรูปแบบยังไม่สมบูรณ์ หลังจากนั้นแต่ละแพริสันจะเข้าสู่แม่พิมพ์เป่าที่ทำจากเหล็ก ที่นั่นแพริสันได้รับความร้อนอีกครั้ง และอุปกรณ์จะเป่าลมอัดเข้าไปข้างใน โดยยืดกระจกให้เป็นรูปทรงสุดท้าย ตอนนี้ขวดเกือบพร้อมจะใช้แล้ว มันต้องผ่านไฟระหว่างถูกนำออกมาใช้ จะมีเครื่องจักรที่ค่อยๆทำให้ขวดเย็นลง และพร้อมที่จะใช้งาน ก่อนเติมน้ำอัดลมลงไป ขวดต้องถูกทำความสะอาดก่อน แม้ว่าจะเพิ่งทำเสร็จก็ตาม มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่คอยหยิบแต่ละขวด พลิกมันกลับด้านและล้างด้วยน้ำ จากนั้นจึงนำขวดไปเติมให้เต็ม ทั้งหมดนี้ทำขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่าขวดทั้งหมดสะอาดหมดจดและไม่มีแบคทีเรียที่อาจทำให้รสชาติของเครื่องดื่มเปลี่ยนไป ในที่สุดขวดก็เต็มไปด้วยเครื่องดื่ม ปิดฝา แล้วพร้อมที่จะไปวางขายที่ร้านค้าแล้ว ทีนี้กลับไปที่คำตอบของคำถามหลักของเรากันทำไมน้ำอัดลมกระป๋องถึงมีรสชาติแตกต่างจากน้ำอัดลมขวด จุดสำคัญอยู่ที่วัสดุที่ใช้ในการผลิตกระป๋องและขวด กระป๋องทำจากอลูมิเนียม และมีการเคลือบโพลิเมอร์ การเคลือบนี้สามารถดูดซับรสชาติของน้ำอัดลมบางส่วน ทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย นอกจากนี้บางคนนั้นไวต่อรสชาติและสัมผัสได้ถึงโลหะเมื่อดื่มจากกระป๋อง นั่นไม่ใช่เพราะน้ำอัดลม แต่เป็นสิ่งที่คุณสัมผัสด้วยริมฝีปากของคุณ ดังนั้นหากรสโลหะทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ ให้เทน้ำอัดลมลงในแก้ว น้ำอัดลมที่เก็บไว้ในขวดพลาสติกก็อาจมีรสชาติแตกต่างออกไปเล็กน้อยด้วย ปัญหาคือพลาสติกมีสารประกอบทางเคมีที่เรียกว่าเอทานอล มันถูกถ่ายโอนจากขวดไปยังเครื่องดื่ม ซึ่งเปลี่ยนรสชาติไปเล็กน้อย ดังนั้นหากคุณต้องการดื่มโซดาที่ใกล้เคียงกับรสชาติดั้งเดิมมากที่สุด ทางเลือกที่ดีที่สุดของคุณคือเลือกดื่มจากขวดแก้ว